กันต์ธนวัฒน์เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเมืองทองยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลไทย หลังทีมเมืองทองยูไนเต็ดเปิดตัวนักเตะใหม่ทั้ง 5 คนในวันนี้ แต่มีนักเตะคนหนึ่งที่เมืองทองเปิดตัวแล้ว คนไทยให้ความสนใจอยู่มากเลยนะครับ อย่างกันต์ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับทีมเมืองทองยูไนเต็ด กันต์ธนวัฒน์นั้นจะสวมเสื้อเบอร์ 10 ให้กับเมืองทองยูไนเต็ด แม้ปัจจุบันนั้นกันต์ธนวัฒน์แม้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตาม กันต์ธนวัฒน์นั้นมีผลงานที่ดีกับทีมชาติไทย U23 ทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็เลสเตอร์ U23 นะครับ ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ผมนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับกันต์ธนวัฒน์ทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปเล่นลีกต่างประเทศต่อไป หลังกันต์ธนวัฒน์เปิดตัวกับเมืองทองยูไนเต็ดไปนั้น มีแฟนอาเซียนให้ความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ มีผลงานที่ดีกับทีมชาติ U23 ก็ทีมชาติชุดใหญ่ แต่ผลงานเด่นๆเลยก็คือการได้แชมป์ AFF Suzuki ครับที่เอาชนะเวียดนามไปได้นะครับ เราไปรับฟังคอมเมนต์อาเซียนกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนท่านแรกกันเลยครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลยครับธนวัฒน์เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวที่คว้าแชมป์รางวัล AFF มากกว่านักเตะอินโดนีเซียทุกคน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน คอมเมนต์แฟนบอลถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นไทยที่ดีที่สุด กลับมาเตะบอลไทยลีกกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าเท่าที่ผมดูพรีเมียร์ลีกมา ผมไม่เคยเห็นเขาปรากฏตัวในเลสเตอร์เลย แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า เขาเป็นผู้เล่นเลสเตอร์ U23 แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบเสริมกันด้านบนอีกทีว่า เขาไม่เคยติดชุดหลักนะครับ แต่เขาติด U23 เลสเตอร์ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เลยทีเดียว คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับ เขานั้นเหนื่อยกับการเป็นตัวสำรองแล้ว คอมเมนต์ท่านนี้เหมือนประชดประชันนะครับ คอมเมนต์คนต่อไป เขานั้นควรเล่นให้กับเรอัลมาดริดเพราะเขานั้นเก่งที่สุดในโลก คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าเขานั้นไม่ได้เป็นผู้เล่นเลสเตอร์แล้ว เขาพัฒนาตัวเองและฝึกฝนที่นั่น โดยไม่มีเวลาในการแข่งขันในการลงเล่นอย่างเป็นทางการกับในทีมเลสเตอร์เลยนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นี้มาตอบเสริมกับคอมเมนต์ด้านบนตอบว่า เขาเป็นผู้เล่นตัวจริง U23 ให้กับเลสเตอร์ แต่ตอนนี้เขาอายุเพียง 23 ปีเท่านั้น เขานั้นได้รับบาดเจ็บมา 1 ปีแล้ว นั่นเป็นสาเหตุทำให้เขามาเมืองทอง แต่เขาก็ยังไม่ได้เล่นจนกว่าอาการบาดเจ็บเขาจะหาย ไปที่คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ผู้เล่นไทยนั้นไม่เหมาะกับไปเล่นลีกต่างประเทศหรอก คอมเมนต์แฟนคลับอาเซียนต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้ทีมเลสเตอร์เขาไม่อยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วนี่ คอมเมนต์ถัดมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่ดีมาก จากคอมเมนต์เวียดนามนะครับ คอมเมนต์นี้ ความคิดเห็นถัดไปเลยนะครับ ทุกคนจำได้ไหม ธนวัฒน์นั้นเขาส่งบอลให้ชนาธิปเข้าไปยิงในรอบรองชนะเลิศ AFF ด้วย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ เขานั้นไปสถานที่ของเขาอยู่ในลีกระดับอาเซียน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าเขาได้รับการฝึกฝนและเล่นให้กับทีมเยาวชนนองซี่ในฝรั่งเศสเป็นเวลาหลายปีก่อนจะย้ายไปทีมเลสเตอร์ เขานั้นเป็นตัวจริงให้กับ U23 ของเลสเตอร์ด้วย แต่ตอนนี้เขาอายุเพียง 23 ปีเท่านั้น และเขานั้นก็ได้รับอาการบาดเจ็บมา1 ปีแล้ว พอมาเมืองทองก็ยังไม่ได้เล่นจนกว่าจะหายเจ็บ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ไม่เคยเห็นเขาในเลสเตอร์เลย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าจะดีกว่านี้ถ้าทีมที่คุณลงเล่นยังได้สม่ำเสมอ คอมเมนต์ถัดมาเลยนะครับ ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นผู้เล่นส่วนหนึ่งของเลสเตอร์ คอมเมนต์และความเห็นต่อไปเลยนะครับ ในพรีเมียร์ลีกคุณเห็นเขาลงเล่นหรือเปล่า คอมเมนต์และความเห็นแฟนบอลอาเซียนของคนต่อมาเลยครับ ได้กล่าวว่ากลับมาในเมืองไทยเล่นในบ้านเกิดของเรากัน คอมเมนต์อาเซียนของคนต่อมาเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติที่ตอนจบนั้นเขาจะเล่นในลีกท้องถิ่น คอมเมนต์และความเห็นต่อมาเลยนะครับ แฟนๆชาวไทยจะดีใจแน่ถ้าได้ยินข่าวนี้ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนของคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าเขานั้นได้เล่นให้กับเลสเตอร์หรือเปล่า แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ กับการที่คอมเมนต์ชาวอาเซียนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธนวัฒน์ย้ายไปเมืองทอง แต่เขานั้นไม่เคยเล่นให้เลสเตอร์เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์และความเห็นทั้งหมดนี้ แล้วนี้เป็นคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องธนวัฒน์ย้ายไปทีมเมืองทอง หากเพื่อนๆสนใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment และคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ และสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน